สวัสดีครับผมแซมแอดมินเพจเสื้อใยกัญชงชาวเขาปักลึกส่งนะครับวันนี้จะมาเสนอเสปักม้งจีนนะฮะเป็นผ้าลายพื้นคนม้งนะครับที่อยู่ประเทศจีนนะครับ นี่ก็เป็นผ้าที่ปักแบบสวยงามนะฮะมีหลากหลายสีนะฮะผมจะเปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีสองสีนะครับโทน แบบสีแดงนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่เป็นสีแดงนะฮะคุณก็ดูในคลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นพื้นสีออกฟ้าๆม่วงๆประมาณนี้นะครับพื้นๆนะครับ พวกผ้าปักเนี่ยนะฮะของคนม้งเนี่ยหรือ ที่พวกคุณเรียกว่าชาวเขานะครับก็ เอาไปดัดแปลงนะครับเป็นเสื้อผ้าปลอดหมอนหรือว่า รองเท้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะส่งไปขายนะครับ ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับคนก็ ค่อนข้างจับจ่ายใช้สอยนะครับอย่างประหยัดนะครับก็เก็บเงินสดไว้แต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะธุรกิจตัวผ้าปักม้งเนี่ยนะฮะสามารถดัดแปลงเป็นเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับส่งไปขายนะครับในยุโรปนะครับไม่ว่าไม่ว่าในฝรั่งเศสหรือว่าใน สเปนหรือว่าอังกฤษนะครับก็มีฝรั่งเขาชอบซื้อนะครับเพราะเป็น handmade นะฮะและอย่างหนึ่งก็มี ประชากรคนม้งนะครับที่ย้ายไปอยู่ที่โน่นนะครับคุณก็สามารถขายให้เขาที่โน่นก็ได้นะครับหรือก็ส่งไปขายที่ประเทศจีนนะฮะที่ประเทศจีนเนี่ยคนม้งอยู่ประมาณสิบกว่าล้านคนนะครับคุณก็เจาะตลาดเอานะฮะส่วนตอนนี้เนี่ยตลาดที่กำลัง super hot เลยนะครับก็คือตลาดสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะ คนหนุ่มสาวที่นู่นเนี่ยเขาก็หันมาใส่เสื้อผ้าม้งนะครับแต่เป็นม้งสไตล์แบบใหม่นะไม่ใช่แบบเก่าๆนะครับคุณก็ลองดูว่าจะดีไซน์แบบไหนนะครับเพื่อที่จะขายให้เขานะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้คุณดูว่า มีที่ผมพูดเนี่ยมีจริงไหมและก็สามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าใครต้องการ ซื้อนะครับพวกผ้านะครับไม่ว่าผ้า ม้งจีนม้งลาวม้งเวียดนามนะฮะม้งไทยนะครับที่ผมขายอยู่ในเพจก็ติดต่อเข้ามานะครับมีหลายแบบเลยนะฮะ แต่ตัวนี้วันนี้มาเสนอตัวเสปักม้งจีนนะครับเอาล่ะผมจะเปิดพาดไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นแบบที่ถ่ายนะครับแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าใครต้องการก็ลิงก์กลางเข้ามานะครับใน ไลน์ นะครับอีเมลหรือว่าในเพจนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับต้องการแบบไหนอะไรก็ ติดต่อเข้ามานะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือ ช่วยกรุณาสั่ง สองชิ้นขึ้นไปนะครับเพราะว่า ชิ้นเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยค่าน้ำมัน จากบ้านไปที่ไปรษณีย์มันก็ขาดทุนแล้วนะครับถ้าทำธุรกิจขาดทุนผมคิดว่าใครๆก็คงไม่อยากจะทำใช่ไหมครับนี่คือความจริงนะครับที่เรามาแชร์ให้กันนะครับโอเค ผมจะมาเปิดดูว่า โอเคเรามาดูเว็บตัวนี้นะ โอเคนะครับเห็นไหมฮะเขาเอาไปขายนะครับก็ทำเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าหรือใครจะขายเป็นชิ้นก็ได้นะครับ ขายเป็นทำเป็นหมวกนะครับขายนะฮะเห็นไหมฮะ เป็นเป็นผ้าม้งนะครับสามารถที่จะเอาไปขายแบบนี้เลยซื้อมาแล้วก็ขายนะครับ ฉะนั้นเรามาดูราคาว่าเขาขายกันยังไงนะครับเรามาดูสมมติดูตัวนี้นะตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจากไหนเอ่ยตัวนี้นะครับคิดว่าน่าจะ from Thailand นั่นแหละผมว่านะ โอเคตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ส่ง from นะครับจากประเทศไทยนั่นเอง Thailand นะครับ เขาขายชิ้นหนึ่งเท่าไหร่นะครับเราไปดู สิบสองเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับก็ตกประมาณ สามร้อยเกือบสี่ร้อยใช่ไหมสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าบาทนะครับเขาขายเป็นยาร์ดนะไม่ใช่ว่าขายชิ้นหนึ่งนะครับขายเป็นยาร์ดนะครับหนึ่งเห็นไหมฮะหนึ่งยาร์ดเนี่ยนะครับกว้างสิบสองนะครับ inches นะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งยาร์ดน่ะหนึ่งล้านนั่นเองก็ขายอยู่ที่ สิบสองเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับเรามาดูว่าตกราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะครับเรามาดูคิดดูนะครับ ถ้าขาย สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับต่อหนึ่งหลาใช่ไหมครับผ้ามีประมาณห้า ห้าหลาใช่ไหมครับคูณตอนนี้ผมเอาสามสิบนะสามสิบ หนึ่งหลาสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับถ้า ทั้งผืนเลยนะครับขายทั้งผืนเลยนะครับก็ห้าหลานะครับ ตกประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนั่นเองนะครับถ้าคุณซื้อที่ผมเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ตกประมาณที่ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับคุณก็ขายโอ้โหกำไรนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้คือเรามาแชร์ประสบการณ์ให้ดูจริงๆว่าสามารถที่จะทำตลาดไปที่ยุโรปที่อเมริกานะครับ เพราะเป็น handmade ฝรั่งก็ชอบนะครับไม่ใช่ว่าคนม้งชอบอย่างเดียวก็ฝรั่งก็ชอบนะครับเรามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับตัวนี้ในในเว็บตัวนี้นะครับเรามาดูนะครับเป็น ผ้าเขาขายเป็นแบบผ้าๆเลยนะครับซื้อจากผมไปแล้วไปขายหรือซื้อจากเจ้าอื่นไปขายนะครับเรามาดูนะครับเป็นถ้าเป็นเสื้อผ้าล่ะเป็นเป็นตัดเป็นเสื้อผ้านะฮะตัดเป็นเสื้อผ้าเอาตัดเป็นเสื้อผ้าดู นะครับเราดูว่าเขาตัดเป็นเสื้อผ้านะครับ ตัดเป็นเสื้อผ้านะครับ นะครับ reload นิดนึง ตัวนี้โอเคตัดเป็นเสื้อผ้านะครับเห็นไหมฮะตัดเป็นเสื้อผ้านะครับตัดเป็นเสื้อผ้าก็ เป็นแบบเด็กแบบผู้ใหญ่นะครับมีหลายรูปแบบเลยนะฮะเห็นไหมครับ มีแบบหลายหลายแบบเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือคุณสามารถ <coughs> ทำตลาดไปในยุโรปในอเมริกานะครับไม่ใช่ว่าขายในเมืองไทยอย่างเดียวนะฮะ <coughs> ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเกิดคุณขายในออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ว่าไปยุโรปไปไปอเมริกาหรอกคือ World Wide Web นี่เองขายได้ทั่วโลกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เจาะจงนะครับแต่ว่าคือขายได้ทั่วโลกนี่เองนะครับฉะนั้นคุณก็ลองคิดดูว่าอยากจะทำแบบไหนเพื่อให้ คนไทยก็ใส่ได้คนม้งก็ใส่ได้คนฝรั่งก็ใส่ได้นะครับอ่าโอเคนะครับตัวนี้เรามาดูเมื่อกี้เป็นผ้าแล้วเป็นเสื้อผ้าแล้วนะครับเรามาดูเว็บหนึ่งนะครับเขาขายนะครับผมก็จะ search ว่า Hmong fabric clothes นะครับก็ clothes นะครับเป็นเสื้อผ้านะ from Thailand นะครับนี่ก็เจ็ดเหรียญนะครับเห็นไหมฮะ เขาก็ขายเป็นผ้านี่เป็นน่าจะเป็น ผ้า กระโปรงนะตัวนี้น่าจะเป็นกระโปรงนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเสื้อผ้าตัดเป็นเสื้อผ้าขายนะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็สองร้อยสามสิบเหรียญนะครับตัวนี้นะครับ จากที่ไหนเอ่ยตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจาก เห็นไหมฮะ from location เขาค้อ Thailand นะครับเขาค้อก็น่าจะที่ไหนเพชรบูรณ์ป่ะ เขาค้อ Thailand นะครับตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ คนม้งเขาก็นี่เนี่ยเขาก็ตัดแล้วก็ขายนะครับเป็นแบบคุณก็ขายนะครับตัวนี้นะครับ ขายสองร้อยสามสิบเหรียญตกเท่าไหร่นะครับเราก็ไปดูนะครับสองร้อยสามสิบเหรียญ ดอลลาร์สหรัฐนะครับสองร้อยนะครับสองร้อยสามสิบเหรียญคูณสามสิบบาทนะครับคิดเป็นสามสิบบาท หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะฮะ ผ้าที่ซื้อนะครับคุณก็ซื้อแล้วก็ข้างหลังเห็นไหมฮะเป็นเป็นเรามาดูนะข้างหลังนะฮะเป็นน่าจะเป็นผ้า มะฮ่อมนะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ข้างหน้าจะเป็นผ้าปัก ของพี่น้องม้งเลยนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับสวยนะครับ สวยนะครับสวยแล้วก็เป็นไซส์ฝรั่งเลยนะครับฝรั่งก็ใส่ได้ม้งก็ใส่ได้เห็นไหมฮะเขาขายนะครับปุ๊บเนี่ยคนนี้นะครับก็ขายมาในในเว็บไซต์นะครับ eBay นะครับก็ global นั่นเองขายได้ทั่วโลกเลยใครอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับเห็นไหมครับฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือ ผ้าต่างๆที่เรามีนะครับคุณสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงนะครับทำเป็นเสื้อผ้าปลอดหมอน รองเท้ากระเป๋านะครับได้รูปแบบเลยนะฮะฉะนั้น อย่า ทำตลาดเฉพาะในเมืองไทยนะครับนี่คือ ใครที่ติดตามเพจผมแล้วก็ซื้อ ผ้าปักต่างๆจากผมไปเนี่ยผมก็จะพยายามช่วยให้คุณขายได้นะครับแล้วผมก็ขายสินค้าให้ให้คุณด้วยนะครับแล้วก็เราก็ช่วยกันนะครับทำให้ตลาด ของเรากว้างแล้วก็ขายได้เยอะๆนะครับโอเคนะฮะฉะนั้นก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้ หน้าเพจของผมเนี่ยนะไปให้คนที่ยังไม่มีโอกาสได้ รับรู้ว่าซื้อผ้าปักแล้วก็ไปทำธุรกิจอะไรนะครับก็มาดูนะครับแล้วมาช่วยกันนะครับโอเคครับสวัสดี